ซู่ชิงได้รับคำท้าจากพี่หนุ่ยพงสุข @nuishow ให้ทำ Ice Bucket Challenge Thailand ค่ะ ซึ่งซู่ชิงรับคำท้าค่ะ แต่ถึงแม้ว่าซู่ชิงจะรับคำท้านะคะ ซู่ชิงก็ยังจะบริจาคเงินให้กับมูลนิธิกระจกเงาที่ทำหน้าที่ในการพาเด็กหายนะคะ ให้กลับไปคืนสู่ครอบครัว แล้วก็สนับสนุนการเรียนรู้ผ่านคอมพิวเตอร์ด้วยค่ะ อยากให้ทุกคนนะคะ ช่วยกันบริจาคเงินให้กับมูลนิธิกระจกเงาด้วยนะคะ ซึ่งซู่ชิงก็จะเขียนลิงก์เอาไว้ข้างล่างนี้ค่ะ แล้วก็หลังจากทำ Ice Bucket Challenge เสร็จแล้วนะคะ ซู่ชิงก็จะขอ Challenge ต่ออีก 3 คนด้วยกันค่ะ คนแรกนะคะ คุณกิติสิงหาปัดจากข่าวสามมิติไอดอลในวงการข่าวของซู่ชิงค่ะ คนที่ 2 ค่ะ คุณชัชชาติสิทธิพันธ์บุรุษผู้แข็งแกร่งที่สุดในปัตตภีคุณต้องทนน้ำเย็นนี้ได้แน่ๆ อันดับที่ 3 นะคะ ขอ challenge คุณซีฉัตรปวี @CMeAgain ค่ะ ทั้ง 3 ท่านคะ คุณมีเวลา 24 ชั่วโมงค่ะ ซู่ชิงพร้อมแล้วค่ะ 3 2 เย็นมาก น้ำบ้าเลยนะเย็นขนาดนี้